อิซัคเนี่ยมันดันมีข่าวมาค่ะว่า
คุณจะซื้อมาอะไรเยอะแยะ
<laughs> เหมือนเขาพูดกับนิวคาสเซิลประมาณว่าเนี่ยก็ถ้าอยากให้เซ็นสัญญาใหม่ก็ได้แต่ขออีก
นี่
300,000
อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้จริงครับเพราะว่า
จาก 120,000เป็น 300,000
โหค่าเหนื่อย120,000เอง
ทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าฝั่งของแบบสื่อก็ตีข่าวกันว่าโอ้โหสถานการณ์มันเปราะบางแล้วหรือเปล่าความสัมพันธ์กับสโมสรหรืออะไรประมาณนั้นแต่ทีนี้เอ็ดดี้ฮาวก็พูดถึงสถานการณ์ของอิซัคเหมือนกันนะผ่านทาง
อืม อืม ครับ
BBC ค่ะเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องไม่ฉลาดเลยที่ก่อนหน้านี้เขาพูดว่าอิซัคจะไม่ย้าย
อืม
ฮาวบอกว่าเรารักเขานะในฐานะของนักเตะนะคะเราฐานะในฐานะบุคคลเราต้องการให้เขาอยู่ต่อเขามีความสามารถที่โดดเด่นแล้วก็สร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลนับตั้งแต่เซ็นสัญญากับเราผมคิดว่าทุกคนที่มีความเกี่ยวข้องกับนิวคาสเซิลเนี่ยกระหายที่จะให้เขาอยู่กับเราต่อซีซั่นที่ยิ่งใหญ่รออยู่ข้างหน้าและผมก็หวังว่าอเล็กซ์จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ผมไม่เคยการันตีใครทั้งสิ้นผมอยู่ในเกมฟุตบอลมานานจนผมดูออกว่าจะถูกมองว่าโง่มาก
อืม ครับ
หมายถึงว่าแบบที่จะมาการันตีพื้นที่ใครมันดูแบบดูซีรีส์อ่ะ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นค่ะแต่ผมอยากบอกว่าผมคิดว่าทุกคนรวมถึงผมเนี่ยปรารถนาที่จะรั้งเขาไว้อย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ฟังแบบนี้แล้วนี่มันช่างน่าสงสัย
อืม นิวคาสเซิลเนี่ยเขาได้2อย่างที่เขาโหยหาปรารถนาคือ1แชมเปี้ยนเขาได้แล้ว
อืม
และ2คือเขาได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก
อ
ความหมายคือจริงๆเขาก็ต้องคุยกับอิซัคแหละว่าอีก1ซีซั่นแล้วฤดูกาลหน้าจะไปก็ได้
ืม อ่า
ก็ขาย
ใช่
เขาล้างอิซัคไม่ได้เกินซีซั่นนี้หรอก